ในโลกธุรกิจ ไม่มีต้นทุนไหนจะแพงไปกว่าของฟรีที่มาพร้อมเงื่อนไขซ่อนเร้น โดยเฉพาะเมื่อทรัพย์สินนั้นคือโอกาสเดียวที่จะพลิกชีวิตคุณจากยาจกเป็นมหาเศรษฐี แต่มันต้องแลกมาด้วยพันธนาการหนี้สินที่คุณอาจไม่มีวันจ่ายคืนได้ชั่วชีวิต คำเตือน เนื้อหาในรายการเป็นการวิเคราะห์วรรณกรรมเพื่อถอดบทเรียนทางธุรกิจเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาส่งเสริมการผิดนัดชำระหนี้หรือการกระทำผิดกฎหมาย สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งในพื้นที่แห่งกลยุทธ์และการบริหาร วันนี้เราจะมาถอดบทเรียนจากวรรณกรรมระดับโลกอย่างสามก๊ก ในมุมมองที่คุณอาจไม่เคยสังเกตมาก่อน หลายคนอ่านสามก๊กเพื่อความบันเทิง แต่สำหรับซีรีส์นี้ เราจะมองผ่านเลนส์ของ Crisis และ Debt Management หรือการบริหารวิกฤตและหนี้สินครับ เราจะพาคุณไปเจาะลึกกรณีศึกษาที่คลาสสิกที่สุด นั่นคือเรื่องราวของเล่าปี่กับการครอบครองเมืองเกงจิ๋ว จุดเริ่มต้นของหายนะที่สอนให้รู้ว่า การกู้ยืมเพื่อสร้างธุรกิจนั้นน่ากลัวกว่าสงคราม ลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ ย้อนกลับไปในช่วงหลังศึกเซ็กเพ็ก ในเวลานั้นเล่าปี่เปรียบเสมือน CEO ของบริษัท Startup ที่มีชื่อเสียง มีแบรนด์ที่แข็งแกร่งในเรื่องคุณธรรม มีทีมงานระดับยูนิคอร์นอย่างขงเบ้ง กวนอู เตียวหุย แต่สิ่งเดียวที่เขาขาดและเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกธุรกิจ คือ asset หรือฐานที่มั่นครับ เล่าปี่ไม่มีออฟฟิศ ไม่มีโรงงาน กองทัพของเขาต้องเร่ร่อน อาศัยพึ่งพิงคนอื่นไปทั่ว เป้าหมายเดียวที่เล่าปี่ต้องคว้ามาให้ได้ คือแคว้นเกงจิ๋ว ทำไมต้องที่นี่ อยากให้ท่านดูภาพแผนที่ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ครับ ถ้าเปรียบเทียบกับโลกธุรกิจปัจจุบัน เกงจิ๋วไม่ใช่แค่ที่ดิน แต่มันคือ super logistics hub ท่านจะเห็นว่าตำแหน่งของมันอยู่ตรงกึ่งกลางพอดิบพอดี เชื่อมต่อทั้งภาคเหนือ ภาคใต้ และตะวันตกของจีน ใครคุมเกงจิ๋วได้ คนนั้นคุม supply chain ทั้งหมดของแผ่นดิน คุมเส้นทางเดินเรือ และคุมกระแสเงินสด นี่คือทำเลทองที่บริษัทยักษ์ใหญ่อย่างโจโฉและซุนกวนต่างจ้องจะตะครุบ แล้วเล่าปี่ ผู้ซึ่งมีทุนรอนน้อยที่สุด จะแทรกตัวเข้าไปครอบครองฮับแห่งนี้ได้อย่างไร นี่คือกุญแจดอกแรกครับ เล่าปี่และขงเบ้งใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า Underdog Negotiation หรือการเจรจาในสภาวะเสียเปรียบ หลักการคือเมื่อคุณไม่มีเงิน คุณต้องใช้ความกลัวของคู่ค้ามาเป็นแต้มต่อ ซุนกวนแม้จะรวยกว่า แต่เขากลัวโจโฉ ขงเบ้งจึงเสนอว่าให้เล่าปี่ยืมเกงจิ๋วเป็นกันชน เพื่อที่ซุนกวนจะได้ไม่ต้องปะทะกับโจโฉโดยตรง ประหยัดงบป้องกันประเทศไปได้มหาศาล เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ผมขอยกตัวอย่าง real world case study ที่คล้ายกันมาก ๆ ครับ จำดีลหยุดโลกปี 1997 ระหว่าง Apple กับ Microsoft ได้ไหมครับ ตอนนั้น Apple ของ Steve Jobs กำลังจะล้มละลาย เงินสดในมือเหลืออยู่ได้ไม่กี่สัปดาห์ สถานะเป็นรองสุดกู่เหมือนเล่าปี่ไม่มีผิด ส่วนบิลเกตส์และ Microsoft คือยักษ์ใหญ่ที่ครองโลกเหมือนซุนกวน แต่ Steve Jobs เดินเกมเจรจาด้วย Mutual Threat Utilization เขาทำให้บิลเกตส์เห็นว่าถ้า Apple ตาย Microsoft จะกลายเป็นผู้ผูกขาดตลาด Monopoly เพียงรายเดียว และจะถูกรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเล่นงานด้วยกฎหมาย Antitrust ซึ่งเป็นภัยคุกคามที่บิลเกตส์กลัวที่สุด สุดท้าย Microsoft ยอมควักเงิน 150 ล้านเหรียญมาต่อลมหายใจให้ Apple เพื่อแลกกับการมีคู่แข่งไว้บังหน้ากฎหมาย เห็นไหมครับ ลอจิกเดียวกันเป๊ะ ยอมปล่อยให้คู่แข่งรอดเพื่อใช้เป็นเกราะป้องกันภัยที่ใหญ่กว่า ซุนกวนจึงยอมปล่อยสินเชื่อก้อนโตนี้ให้เล่าปี่ โดยมีสัญญาใจว่าเมื่อตีได้เสฉวนแล้ว ต้องคืนเกงจิ๋ว นี่คือจุดเปลี่ยนครับ สัญญาฉบับนี้ดูเหมือน win-win แต่ในรายละเอียดของสัญญาหรือ Terms and Condition มันมีช่องโหว่ขนาดใหญ่ มันไม่ใช่สัญญาซื้อขายขาด แต่มันเป็นสัญญาเช่าซื้อที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาที่แน่นอน Open Ended Contract ซุนกวนมองเล่าปี่เป็นพันธมิตร แต่เล่าปี่มองซุนกวนเป็นแหล่งทุน เมื่อ mindset ของเจ้าหนี้กับลูกหนี้ไม่ตรงกัน หายนะจึงบังเกิด เล่าปี่รู้ดีว่าตราบใดที่โจโฉยังอยู่ ซุนกวนจะไม่กล้าแตกหักกับเขา 100%เขาจึงทำตัวเป็นลูกหนี้ที่ too big to fail แต่ท่านผู้ฟังครับ ในโลกของผลประโยชน์ ไม่มีใครยอมเสียเปรียบตลอดไป ดอกเบี้ยของความแค้นมันเริ่มทบต้นทบดอก และการยืมเกงจิ๋วที่ดูเหมือนจะเป็นชัยชนะ แท้จริงแล้วคือการวางระเบิดเวลาลูกใหญ่เอาไว้ใต้บัลลังก์ และแล้ววันที่สัญญาครบกำหนดก็มาถึง เล่าปี่สามารถยึดเสฉวนได้สำเร็จตามที่ตกลงไว้ ซุนกวนส่งโลซกมาทวงสัญญาคืนทันที แต่สิ่งที่โลซกได้รับกลับไปไม่ใช่กุญแจเมือง แต่เป็นคำตอบจากเล่าปี่และขงเบ้งที่ทำให้ทั่วทั้งกังตั๋งต้องสั่นสะเทือน เพราะเล่าปี่ได้เตรียมไม้ตายที่เหนือกว่ากฎหมาย และเหนือกว่าสัญญาใด ๆ ที่เคยตกลงกันไว้ ไม้ตายนั้นคืออะไร และทำไมมันถึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คำตอบรอคุณอยู่ในตอนหน้ากับตอนที่มีชื่อว่า วิชาตัวเบาของลูกหนี้ เมื่อคำสัญญาเป็นเพียงกลยุทธ์ สัญญาต้องเป็นสัญญา นั่นคือกฎของสุภาพบุรุษ แต่ในโลกของการชิงไหวชิงพริบ สัญญาอาจเป็นเพียงกระดาษเปื้อนหมึกที่ไร้ความหมาย เมื่อเล่าปี่ได้เสฉวนมาครองตามเงื่อนไขแล้ว โลซกตัวแทนจากกังตั๋งก็เดินเข้าประตูเมืองมา พร้อมความหวังว่าจะได้รับมอบกุญแจคืน หารู้ไม่ว่าสิ่งที่เขากำลังจะได้เจอไม่ใช่พิธีส่งมอบเมือง แต่เป็นการแสดงละครฉากใหญ่ที่จะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของการเบี้ยวหนี้ไปตลอดกาล บรรยากาศห้องเจรจาที่ตึงเครียดที่สุดแห่งยุคสามก๊กครับ โลซกนั่งลงตรงข้ามเล่าปี่ วางถ้วยชาลงอย่างแรงเพื่อให้รู้ว่าวันนี้เขาไม่ได้มาเล่นๆ โลซกเปิดประเด็นด้วยน้ำเสียงที่พยายามข่มอารมณ์ ท่านเล่าปี่ ท่านได้เสฉวนแล้ว ตามสัญญาที่ตกลงกันไว้ ถึงเวลาคืนเกงจิ๋วให้แก่นายท่านซุนกวนเสียที ในวินาทีนั้นแทนที่เล่าปี่จะตอบ เขากลับก้มหน้าลง ไหล่เริ่มสั่นเทิ้ม และปล่อยโฮออกมาดังลั่นห้อง เล่าปี่ร้องไห้จนตัวโยน ร้องเหมือนโลกจะแตกสลาย ร้องจนโลซกที่เตรียมคำด่ามาเป็นชุดถึงกับไปไม่เป็น จังหวะนั้นเอง ขงเบ้งในฐานะทนายหน้าหอก็แทรกขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่ดูน่าสงสารปนเจ้าเล่ห์ โธ่ท่านโลซก ที่นายข้าต้องร้องไห้เพราะลำบากใจเหลือเกิน แม้เราจะได้เสฉวนมา แต่เจ้าเมืองเสฉวนคือเล่าเจี้ยง ซึ่งก็เป็นพี่น้องแซ่เล่าเหมือนกัน การไปแย่งเมืองพี่เมืองน้องมา มันก็เจ็บปวดใจพอแล้ว ครั้นจะคืนเกงจิ๋วให้ท่านตอนนี้ เราก็ไม่มีที่ยืน ครั้นจะไม่คืนก็ผิดสัญญากับท่าน นายข้าเป็นคนมีคุณธรรม จึงอัดอั้นตันใจจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ดูสิครับ นี่คือสุดยอดของการเปลี่ยน logical conversation ให้กลายเป็น emotional blackmail ขงเบ้งยื่นข้อเสนอใหม่ทันที เอาอย่างนี้ได้หรือไม่ท่านโลซก ขอเวลาให้เราไปตีเมืองฮันต๋งให้ได้ก่อน แล้วเราจะคืนเกงจิ๋วให้ทั้งหมดทันที โลซกผู้เป็นคนซื่อและเห็นแก่ความสัมพันธ์ เมื่อเจอคอมโบน้ำตาของเล่าปี่กับเหตุผลของขงเบ้งก็ใจอ่อน ยอมกลับไปมือเปล่า ในมุมมองธุรกิจสิ่งที่เล่าปี่ทำคือ debt restructuring หรือการปรับโครงสร้างหนี้ แต่ถ้าจะพูดให้เห็นภาพในยุคปัจจุบัน ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายคนต้องเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ ลองนึกภาพเพื่อนรักนักยืมของคุณดูสิครับ ตอนมายืมเงินบอกว่าแม่ป่วย รถเสีย บ้านจะโดนยึด ร้องห่มร้องไห้จนเราใจอ่อนยอมให้ยืม แต่พอถึงกำหนดคืน เพื่อนคนนั้นกลับเงียบหาย พอเราทวงเขาก็บอกว่ายังไม่พร้อมชีวิตยังลำบาก แต่พอเราไปส่อง Facebook หรือ Instagram เขากลับเห็นเช็คอินร้านโอมาคาเสะถอย iPhone รุ่นใหม่ หรือไปเที่ยวต่างจังหวัดสบายใจเฉิบ เล่าปี่ในตอนนั้นก็เหมือนกันครับ ได้เสฉวนมาแล้ว ทรัพย์สินเพิ่มพูน กองทัพยิ่งใหญ่ แต่กลับบอกเจ้าหนี้ว่ายังไม่พร้อม นี่คือพฤติกรรมที่ทำลาย credit score หรือความน่าเชื่อถืออย่างรุนแรงที่สุด คุณอาจจะยื้อเงินไว้ในกระเป๋าได้วันนี้ คุณอาจจะรวยขึ้นจากการเบี้ยวหนี้ แต่สิ่งที่คุณเสียไปคือ เพื่อนและเครดิต ที่ต่อให้มีเงินพันล้านก็ซื้อคืนไม่ได้ ใครเคยเจอเพื่อนแบบเล่าปี่บ้างครับ ลองคอมเมนต์ระบายกันมาได้ข้างล่างเลย กลับมาที่ซุนกวน เมื่อโลซกกลับไปรายงาน ซุนกวนไม่ได้ใจดีเหมือนโลซกนะครับ เขาตะโกนลั่นเลยว่า ไอ้เล่าปี่ มันหลอกข้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซุนกวนมองออกแล้วว่านี่ไม่ใช่เรื่องของความจำเป็น แต่มันคือ bad faith หรือการไม่สุจริตใจ ในโลกธุรกิจถ้าคุณใช้วิธีดึงเชงแบบนี้ มาตรการต่อไปของเจ้าหนี้จะไม่ใช่การเจรจา แต่จะเป็นการยึดทรัพย์และฟ้องร้องขั้นเด็ดขาด การยืมเกงจิ๋วที่ดูเหมือนจะเป็นชัยชนะที่หอมหวานของเล่าปี่ แท้จริงแล้วมันคือการยืมอนาคตมาใช้ และกำลังสร้างศัตรูที่น่ากลัวที่สุดขึ้นมาทางทิศตะวันออก และในขณะที่เล่าปี่กำลังเล่นเกมยื้อหนี้อย่างเมามัน อีกด้านหนึ่งของเหรียญน้องร่วมสาบานของเขากวนอู ผู้ซึ่งรับหน้าที่เฝ้าเมืองเกงจิ๋วกำลังจะต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบเรื่องหนี้สินเหมือนกัน แต่มันไม่ใช่หนี้สินเรื่องดินแดน มันเป็นหนี้บุญคุณที่เขาติดค้างไว้กับศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดอย่างโจโฉ เมื่อโชคชะตาเหวี่ยงให้เจ้าหนี้และลูกหนี้คู่นี้ต้องมาเจอกันในเส้นทางที่หนีไม่ได้ กวนอูจะเลือกอะไร ระหว่างหน้าที่ของแม่ทัพ หรือหนี้ชีวิตที่ต้องชดใช้ การตัดสินใจของเขาในเสี้ยววินาทีนั้น จะสั่นสะเทือนสามก๊กยิ่งกว่าแผนการใด ๆ ของขงเบ้ง พบกับคำตอบได้ในตอนหน้า ด่านฮัวหยง เมื่ออารมณ์อยู่เหนือนโยบายสำหรับ part นี้ ใครที่เป็นเจ้าหนี้ก็ขอให้ทวงได้ ใครเป็นลูกหนี้ก็ขอให้รีบคืนนะครับ สวัสดีครับ ในขณะที่เล่าปี่ใช้น้ำตาเป็นอาวุธในการยื้อหนี้เมืองเกงจิ๋ว พี่รองอย่างกวนอูกลับต้องเผชิญกับหนี้อีกก้อนหนึ่งที่หนักหนาสาหัสยิ่งกว่า นั่นคือหนี้ชีวิตและหนี้ศักดิ์ศรี เมื่อโชคชะตาเล่นตลกขีดเส้นให้ลูกหนี้ผู้ซื่อสัตย์ที่สุดต้องมากุมชะตาชีวิตของเจ้าหนี้ผู้ทรงอิทธิพลที่สุด ณเส้นทางที่แคบและหนาวเหน็บที่สุด การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ได้เดิมพันด้วยเมือง แต่เดิมพันด้วยประวัติศาสตร์ของทั้งแผ่นดิน ขอพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปก่อนหน้านั้นเล็กน้อย ในช่วงวินาทีเป็นวินาทีตายที่เพิ่งจบศึกเซ็กเพ็กหมาดๆครับ บรรยากาศเปลี่ยนจากห้องประชุมเครียดๆมาเป็นหนังแอคชั่น thriller เต็มรูปแบบ ลมหนาวพัดกรรโชกหวีดหวิวผ่านช่องเขาฮัวหยง ถนนที่เต็มไปด้วยโคลนตมและกิ่งไม้ละเกะละกะ หมอกควันจางๆ ปกคลุมไปทั่วจนแทบมองไม่เห็นทางข้างหน้า เสียงฝีเท้าของทหารเดนตายไม่กี่ร้อยคนที่เหลือรอดมากับโจโฉ สะท้อนความสิ้นหวังได้ชัดเจนกว่าคำพูดใดๆ พวกเขาเหนื่อยล้า หิวโหย เสื้อเกราะฉีกขาด โจโฉเองก็อยู่ในสภาพที่ดูไม่ได้ ใบหน้าเปื้อนเขม่าวควัน แต่ด้วยสปิริตของยอดผู้นำหรือความเย่อหยิ่งที่ฝังใน DNA เขายังคงหัวเราะออกมาได้ หัวเราะเยาะจิวยี่และขงเบ้งตลอดทางว่า วางแผนไม่รอบคอบ ถ้าเป็นข้า ข้าจะวางกองซุ่มไว้ตรงนี้ ป่านนี้โจโฉคงไม่รอดแล้ว และทันทีที่สิ้นเสียงหัวเราะครั้งที่สาม ณ ปากทางแคบฮัวหยง ขุนพลร่างใหญ่หน้าแดงดั่งผลพุทราสุก นั่งสง่าอยู่บนม้าเซ็กเทอ มือกระชับง้าวมังกรเขียว ขวางทางหนีสายสุดท้ายไว้ เขาคือกวนอู ผู้ซึ่งถือใบสั่งตายของโจโฉไว้ในมือ นี่คือวินาทีที่น่าอึดอัดที่สุดในสามก๊กครับ โจโฉรู้ตัวว่าสู้ไม่ได้ เขาจึงงัดเอาอาวุธที่ร้ายกาจกว่าดาบออกมาใช้ นั่นคือ psychological warfare หรือสงครามจิตวิทยา เขาเข้าไปทักทาย พูดถึงความหลัง พูดถึงบุญคุณที่เคยเลี้ยงดู พูดถึงม้าเซ็กเทอที่กวนอูขี่อยู่ ท่านกวนอู ท่านจะลืมบุญคุณเก่าก่อนเสียแล้วหรือ ท่านผู้ฟังครับ ทำไมกวนอูที่เป็นถึงเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์และมีวินัยทหารเคร่งครัด ถึงยอมใจอ่อนง่ายๆ ในทางจิตวิทยาพฤติกรรม หรือ behavioral psychology กวนอูกำลังตกอยู่ในกับดักที่เรียกว่า reciprocity bias หรืออคติแห่งการตอบแทนครับ มนุษย์เราถูกโปรแกรมมาว่าเมื่อได้รับสิ่งของหรือความช่วยเหลือจากใคร เราจะเกิดความรู้สึกติดค้างที่ต้องชดใช้คืน ยิ่งของสิ่งนั้นมีค่ามากทางจิตใจ อย่างม้าเซ็กเทอ แรงขับที่จะต้องตอบแทนก็ยิ่งรุนแรง นอกจากนี้กวนอูยังเจอกับ affect heuristic คือการตัดสินใจโดยใช้ความรู้สึก ณ ขณะนั้นมาอยู่เหนือข้อมูลและเหตุผล ภาพทหารโจโฉที่ร้องไห้กราบกราน บวกกับความผูกพันในอดีต มันไป override ระบบตรรกะ logical brain ของกวนอูจนหมดสิ้น ทำให้เขามองข้ามเป้าหมายองค์กรกำจัดศัตรู แล้วเลือกทำสิ่งที่ตอบสนองความสบายใจส่วนตัว ปล่อยผู้มีพระคุณ ผลลัพธ์คือเขาหันม้ากลับ สั่งเปิดทาง ปล่อยให้ศัตรูอันดับหนึ่งหนีรอดไปต่อหน้าต่อตา เหตุการณ์นี้ถ้ามองในมุมบริหาร คนผิดไม่ใช่กวนอูคนเดียวนะครับ แต่คนที่ผิดมหันต์คือ HR Director หรือคนวางแผนอย่างขงเบ้งครับ นี่คือกรณีศึกษาเรื่อง conflict of interest หรือผลประโยชน์ทับซ้อนที่ชัดเจนที่สุด ขงเบ้งรู้อยู่แล้วว่ากวนอูมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับโจโฉ การส่งกวนอูไปดักโจโฉก็เหมือนบริษัทส่งผู้ตรวจสอบบัญชีไปตรวจสอบบริษัทของพี่ชายตัวเอง หรือส่งเซลล์ไปเจรจากับลูกค้าที่เป็นเพื่อนสนิท โอกาสที่อารมณ์จะอยู่เหนือหน้าที่มันสูงมาก ตามหลัก Management แล้ว เราไม่ควรส่งคนที่มี bias ไปทำงานที่ต้องตัดสินใจชี้ขาดแบบนี้ แต่ช้าก่อนครับ มีอีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจมาก นักวิเคราะห์หลายท่านมองว่า หรือจริงๆ แล้วขงเบ้งตั้งใจให้กวนอูปล่อยโจโฉไป เพื่อรักษาดุลอำนาจ geopolitical balancing เพราะถ้าโจโฉตาย ซุนกวนจะแข็งแกร่งเกินไปจนเล่าปี่รับมือไม่ไหว ขงเบ้งเลยยืมมือกวนอูปล่อยโจโฉเพื่อให้กวนอูได้ชดใช้หนี้บุญคุณให้จบๆไปด้วย คุณผู้ฟังล่ะครับ คิดว่ายังไง ลองโหวตกันเข้ามาหน่อยครับ ว่าสรุปแล้วงานนี้ขงเบ้งพลาดจริงๆ ที่ไว้ใจกวนอู พิมพ์ 1 หรือวางแผนไว้หมดแล้วเพื่อเลี้ยงไข้โจโฉพิมพ์ 2โหวตแล้วเดี๋ยวเราไปฟังบทสรุปกันต่อ ไม่ว่าจะเป็นความตั้งใจหรือความผิดพลาด ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือ policy violation ร้ายแรง กวนอูยืนมองโจโฉหายลับไปในหมอกควัน ความรู้สึกผิดเริ่มเกาะกุมจิตใจ เขารู้ตัวดีว่าการตัดสินใจครั้งนี้แลกด้วยชีวิต กวนอูชักม้ากลับค่ายเพื่อไปมอบตัวกับขงเบ้ง พร้อมยอมรับโทษประหารตามสัญญา บรรยากาศในกระโจมบัญชาการของเล่าปี่และขงเบ้งกำลังจะลุกเป็นไฟ กฎอัยการศึกจะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ เมื่อผู้กระทำผิดคือคนสำคัญที่สุดขององค์กร เบอร์สองของบริษัท และน้องชายของ CEO เล่าปี่จะทำอย่างไร จะเลือกกฎหมายหรือสายเลือด คำตอบรอทุกท่านอยู่ในตอนหน้า ความผิดพลาดของผู้บริหาร ราคาของความใจอ่อน เมื่อมือขวาของคุณทำผิดพลาดร้ายแรงจนบริษัทเกือบล่มจม คุณจะกล้าไล่เขาออกไหม หรือคำว่าพี่น้องและผู้ร่วมก่อตั้ง จะศักดิ์สิทธิ์เหนือกฎระเบียบทั้งปวง วันนี้เราจะมาดูราคาที่ต้องจ่ายของระบบ 2 มาตรฐาน ที่แม้แต่ CEO ที่เก่งที่สุดในสามก๊กยังพลาด บรรยากาศในกระโจมบัญชาการตึงเครียดยิ่งกว่าสนามรบครับ กวนอู แม่ทัพใหญ่ผู้เกรียงไกรคุกเข่าอยู่กลางห้อง ไร้ซึ่งคำแก้ตัวใดๆ ข้าพเจ้าปล่อยโจโฉไปแล้ว เชิญท่านลงโทษตามกฎอัยการศึกเถิด ขงเบ้งในฐานะผู้รักษาความยุติธรรม โยนป้ายอาญสิทธิ์ลงพื้นเสียงดัง เคร่ง ทหารนำตัวกวนอูไปประหาร ท่านผู้ฟังครับ กฎต้องเป็นกฎ ในทัณฑ์บนระบุชัดเจนว่า Mission Fail เท่ากับ Death ถ้าขงเบ้งละเว้นกวนอูในวันนี้ ระบบการปกครองของจ๊กก๊กจะพังทลายทันที แต่แล้วเล่าปี่ CEO ขององค์กรก็ลุกขึ้นห้าม ช้าก่อนอาจารย์ กวนอู เตียวหุย และข้าพเจ้า สาบานเป็นพี่น้องกัน ขอตายวันเดือนปีเดียวกัน หากท่านจะประหารกวนอู ก็ต้องประหารข้าพเจ้าด้วย ประโยคนี้แหละครับ ที่ทำลายระบบ governance ลงอย่างราบคาบ สุดท้ายกวนอูรอดตาย เพราะความเป็น co-founder และ connection ส่วนตัวล้วนๆ เหตุการณ์นี้คือกับดักที่เรียกว่า The Founder's Trap หรือกับดักผู้ก่อตั้งครับ การที่เล่าปี่ใช้ความเป็นพี่น้องมางัดข้อกับกฎระเบียบ มันสร้างสิ่งที่อันตรายที่สุดในองค์กร นั่นคือ double standards หรือ 2 มาตรฐาน ลองเทียบกับโลกธุรกิจยุคปัจจุบันดูนะครับ ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ Tesla หรือ Apple ผลลัพธ์จะเป็นคนละเรื่องเลยครับ เราเห็นตัวอย่างจากอีลอน มัสก์ตอนเข้าซื้อ Twitter X หรือตอนบริหาร Tesla อีลอน มัสก์ขึ้นชื่อเรื่องความโหดในการตัดคน ต่อให้คุณเป็นวิศวกรระดับเทพ หรือเป็นผู้บริหารที่อยู่มานาน แต่ถ้าคุณทำผิดนโยบายร้ายแรง หรือทำงานไม่ได้ตามเป้า Mission Failed มัสก์เชิญออกทันทีครับ ไม่มีคำว่าพี่น้อง ไม่มีคำว่าอยู่กันมานาน ดูอย่างทฤษฎีของ Jack Welch อดีต CEO ของ GE ก็ได้ครับ เขาแบ่งพนักงานเป็น 4 ประเภท และประเภทที่อันตรายที่สุดคือ Type 4 High Performance Low Values คนเก่งแต่ไม่เคารพกฎ ไม่เคารพวัฒนธรรมองค์กร กวนอูในวันนั้นเข้าข่ายนี้เลยครับ เก่งมาก แต่เอาอารมณ์ส่วนตัวมาอยู่เหนือกฎ Jack Welch บอกว่าคนแบบนี้ต้องไล่ออก เพราะเขาจะทำลายองค์กรจากข้างใน แต่เล่าปี่เลือกที่จะเก็บกวนอูไว้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของหายนะ เพราะเมื่อกวนอูรู้ว่าตัวเองแตะต้องไม่ได้ อีโก้ของเขาก็พองโตขึ้น เขาเริ่มบริหารเมืองเกงจิ๋วด้วยความยโส ดูถูกซุนกวน ปฏิเสธไมตรีจากพันธมิตร ฉีกสัญญาทางทูตทิ้ง สุดท้าย ความประมาทเลินเล่อของกวนอูนำไปสู่การเสียเมืองเกงจิ๋ว และตัวเขาเองก็ต้องจบชีวิตลง เล่าปี่สูญเสียทั้งน้องชาย สูญเสียทั้งฐานที่มั่นสำคัญ และสูญเสียอนาคตของบริษัทไปตลอดกาล เพียงเพราะวันนั้นเขาใจอ่อน ผิดที่ผิดเวลา ก่อนจะจบ part นี้ผมอยากให้ท่านผู้ฟังลองสำรวจบริษัทของตัวเองดูครับ โดยเฉพาะธุรกิจครอบครัวหรือ SME ที่เริ่มโต ว่าองค์กรของคุณกำลังติดกับดักพี่น้องเหมือนเล่าปี่อยู่หรือเปล่า ลองเช็ค 3 สัญญาณอันตรายนี้ดูครับ ข้อที่ 1 The Untouchables กลุ่มคนแตะต้องไม่ได้ในบริษัทคุณ มีพนักงานบางคนไหมที่มาสายได้ ไม่ส่งงานได้ทำผิดระเบียบได้ โดยไม่มีใครกล้าว่า เพียงเพราะเขาเป็นญาติเฮีย หรือคนเก่าคนแก่ ข้อที่ 2 The Emotional Blackmail การใช้ดราม่าแทนผลงาน เวลาประเมินผลงานหรือเวลาทำผิด มีการอ้างบุญคุณเก่าๆไหม เช่น ผมสร้างบริษัทนี้มากับพี่นะ หรือตอนลำบากผมก็อยู่ช่วย ถ้ามีการใช้ประโยคพวกนี้มาแลกกับสิทธิพิเศษ นี่คือสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงครับ ข้อที่ 3 The Rule Bender กฎมีไว้แหก กฎระเบียบของบริษัทบังคับใช้ได้แค่กับพนักงานใหม่หรือระดับจูเนียร์ แต่ระดับซีเนียร์หรือคนสนิทสามารถหยวนหยวนได้เสมอ ถ้าคุณเช็คแล้วเจอครบทั้ง 3 ข้อ ผมบอกได้เลยว่าบริษัทของคุณกำลังเสี่ยงที่จะมีจุดจบเหมือนเกงจิ๋ว รีบแก้ไขระบบ governance ก่อนที่จะสายเกินไปครับ แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นี้ครับ เมื่อกวนอูตาย เกงจิ๋วแตก วิกฤตที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น เล่าปี่ที่สูญเสียทุกอย่างจะกู้สถานการณ์คืนมาได้อย่างไร และเราจะสรุปบทเรียนทั้งหมดนี้มาเป็นคัมภีร์บริหารวิกฤตฉบับกุนซือได้อย่างไร เตรียมพบกับบทสรุปสุดท้ายที่จะรวบรวมทุกคมความคิดในตอนหน้า ตอนจบของซีรีส์บทสรุปกุนซือ คัมภีร์บริหารวิกฤตและหนี้สิน จากสัญญาที่คลุมเครือ สู่การเบี้ยวหนี้ที่ดูเหมือนจะชอบธรรม ลามไปถึงความใจอ่อนหน้าด่านมะขามเตี้ย ทั้งหมดนี้คือโดมิโนแห่งความล้มเหลวที่ล้มทับกัน จนทำให้อาณาจักรที่รุ่งโรจน์ต้องพังทลาย วันนี้เราจะมาขมวดปมทั้งหมด เปลี่ยนโศกนาฏกรรมครั้งประวัติศาสตร์ของสามก๊ก ให้เป็นคัมภีร์เอาตัวรอดที่คุณนำไปใช้ได้จริง เดินทางมาถึงบทสุดท้ายของซีรีส์ Crisis และ Debt Management กันแล้วนะครับ ตลอด 4 ตอนที่ผ่านมาเราเห็นภาพของเล่าปี่ Startup ที่เติบโตด้วยการ Leverage ทรัพยากรคนอื่น เราเห็นขงเบ้งที่ใช้ช่องว่างทางสัญญาในการซื้อเวลา และเราเห็นกวนอู ผู้บริหารที่พ่ายแพ้ต่อกับดักทางอารมณ์ จุดจบของเรื่องนี้คือราคาที่ต้องจ่ายแพงมหาศาล กวนอูเสียชีวิต เกงจิ๋วถูกยึดคืน และจกก๊กสูญเสียโมเมนตัมทางเศรษฐกิจไปจนกู้ไม่กลับ เพื่อไม่ให้พวกเราต้องซ้ำรอยประวัติศาสตร์ วันนี้ผมได้กลั่นกรองบทเรียนทั้งหมดออกมาเป็น 3 กฎเหล็กสำหรับผู้บริหารและคนทำงานยุคใหม่ครับ กฎข้อที่ 1 Contract Management อย่าทำสัญญาที่เปิดช่องให้ตีความ บทเรียนจากสัญญายืมเกงจิ๋วสอนให้เรารู้ว่าความคลุมเครือ ambiguity คือศัตรูตัวฉกาจของธุรกิจ คำว่าจะคืนเมื่อได้เสฉวน หรือจะคืนเมื่อสะดวกเป็นคำต้องห้ามครับ สัญญาที่ดีต้องมี SMART Specific ระบุเงื่อนไขให้ชัด Measurable วัดผลได้ด้วยตัวเลข Achievable เป็นไปได้ Relevant สมเหตุสมผล และ Time bound มีกำหนดเวลาที่แน่นอน ถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้ต้องระบุเงื่อนไข Default ผิดนัดชำระให้ชัดเจน ถ้าคุณเป็นลูกหนี้ต้องรู้ capacity ของตัวเอง อย่ารับปากส่งเดชเพื่อเอาตัวรอดไปวันๆ เพราะในระยะยาวเครดิตของคุณมีค่ามากกว่าเงินทอง กฎข้อที่ 2 Governance System ระบบต้องอยู่เหนือตัวบุคคล บทเรียนจากด่านฮัวหยงและการอภัยโทษของเล่าปี่ องค์กรที่ยั่งยืนต้องมี corporate governance ที่แข็งแรง พอจะต้านทานอำนาจของ founder หรือ VIP ได้ อย่าปล่อยให้เกิดวัฒนธรรม impunity หรือการลอยนวลพ้นผิด ถ้า Sales Director ที่เป็นเพื่อนสนิทเจ้าของทำยอดไม่ได้หรือทุจริต แล้วคุณหลับตาข้างหนึ่ง คุณกำลังทำลายขวัญกำลังใจของพนักงานทั้งบริษัท จำไว้ครับ กฎระเบียบที่ศักดิ์สิทธิ์คือกระดูกสันหลังขององค์กร ห้ามให้ใครมาหักมันเล่นเพียงเพราะคำว่าคนกันเอง กฎข้อที่ 3 Crisis Leadership ในวิกฤตสิ่งสำคัญกว่าเงินคือ credibility เล่าปี่เสียเมืองเกงจิ๋วไม่ใช่เพราะทหารน้อยกว่า แต่เสียเพราะความชอบธรรม legitimacy หมดลง การตระบัดสัตย์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้เครดิตผู้นำพังทลาย ในยุคโซเชียลมีเดีย แบรนด์ที่ขาด credibility จะล้มไวยิ่งกว่าโดมิโน คุณอาจจะเจรจาต่อรองหนี้ได้ แต่ต้องทำด้วยความจริงใจ sincerity อย่าใช้เทคนิคดึงเชงหรือเล่นละครแบบเล่าปี่ เพราะเมื่อคู่ค้าจับได้ว่าคุณไม่จริงใจ ประตูแห่งโอกาสจะปิดตายตลอดกาล ท่านผู้ฟังครับ เกงจิ๋วที่เสียไปเอาคืนมาไม่ได้ แต่ธุรกิจและหน้าที่การงานของคุณยังมีโอกาสแก้ไขและป้องกันได้ ขอให้ทุกท่านบริหารหนี้สินด้วยสติ และบริหารคนด้วยปัญญา ก่อนจากกันวันนี้ผมขอทิ้งคำถามท้าทายให้คุณลองกลับไปคิดดูครับ ในวันที่วิกฤตมาเคาะประตูบ้าน คุณจะเลือกเป็นผู้นำแบบไหน ระหว่างเล่าปี่ที่ใช้ความสัมพันธ์ประคองตัว หรือผู้นำที่กล้าหักดิบตัดเนื้อร้ายเพื่อรักษาชีวิต คำตอบของคุณในวันนี้อาจจะกำหนดอนาคตขององค์กรในวันพรุ่งนี้ครับ และถ้าคุณชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ หรืออยากให้รายการกุนซือหยิบยกเหตุการณ์ไหน ตัวละครใดในสามก๊กมาถอดรหัสเป็นคัมภีร์ธุรกิจอีก จะให้เจาะลึกเรื่องการเมือง เรื่องการบริหารคน หรือกลยุทธ์การตลาด พิมพ์บอกเราในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ทีมงานของเรารออ่านทุกความคิดเห็น เพื่อนำมาปรุงเป็นเนื้อหาดีๆ มาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องกุนซือเอาไว้ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคมความคิดใหม่ๆ ในตอนต่อไป สำหรับซีรีส์นี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ